สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ครับผมในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปอัปเดตหลังจากการออกกำลังกายมาหนึ่งสัปดาห์นะครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูหุ่นกันก่อนเลยดีกว่าครับ
โอเคนะครับผมบอมนะครับนี่คือหุ่นของผมนะครับที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ผมบูมนะครับ นี่คือหุ่นของผมเองนะครับ นี่แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับผม เราไปออกกำลังกายต่อเลยดีกว่าครับ
โอเคนะครับทุกคนคงได้รับชมหุ่นของผมแล้วก็หุ่นของน้องชายผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เราเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผมเล่นส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็เล่นกี่ท่านะครับผมใช้เวลาออกเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงนะครับเราจะมาบอกกันนะครับผมโอเคนะครับไปรับชมกันเลยครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวได้เวลาออกกำลังกายแล้วนะครับท่าแรกที่เราจะออกนะครับผมนั่นก็คือท่าที่ต้องเล่นอกบน นั่นคืออกส่วนนี้นะครับอกที่ติดไหปลาร้านะผมเรียกว่าอกบนนะครับผมนั่นคือท่าแรกนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันในท่าที่หนึ่งนะครับผมก็ว่าใครมีเบาะนะครับผมแนะนำให้ปรับเบาะเป็นสี่สิบห้าองศานะครับผมหรือต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับแต่อย่าต่ำจนนอนราบนะครับผมต่ำให้เราโฟกัสอกบนได้นั่นเองอกบนจะอยู่ประมาณนี้ นะครับผมชูแขนขึ้นนิดนึงจะโดนอกบนแล้วนะครับโอเคนะครับผมแต่ทีนี้ผมไม่มีเบาะนะครับผมจะใช้ไอ้เจ้าเนี่ยแหละนะครับผมพิงกับผนังกำแพงเอา นะครับผมแล้วก็ ดันขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันโดนอกบนนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะผมดัมเบลที่ผมใช้อยู่เป็นสิบเจ็ดกิโลนะครับ เออตอนนี้ผมเล่นเล่นได้หนักหนักแค่นี้นะครับ ฮึบโอเค ฮึบ โอเคนะครับผม สิบสองทีนะครับผม one two three go นะครับผมเล่นจนหมดแรงได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมท่าแรกนะครับท่าที่หนึ่งนะครับ
เรามาสู่ท่าออกกำลังกายอกบนท่าที่สองนะครับผมท่าที่สองนี้นะครับจะเป็นการเล่นอกบนนะครับแต่เป็นการเล่นอกบนด้านในนั่นเองนะครับโอเคนะครับน้องชายผมสาธิตเหมือนเดิมนะครับไปรับชมเลยครับ
โอเคครับเรามาต่อกันในท่าที่สองเลยนะครับผมเป็นท่าเล่นอกบนเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้เราจะเล่นอกบนส่วนในนะครับผมจะคล้ายๆเหมือนท่าไฟนะครับผมแต่ทีนี้เราไม่ได้ไฟนะครับเราใช้การเอาดัมเบลมาวางคู่แล้วดันขึ้นแบบนี้ อ่านะครับโอเคนะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮึบ ฮึบ โอเคนะครับนี่ก็เป็นวันแรกที่ผมเริ่มอัพเป็นสิบเจ็ดกิโลนะครับปกติเล่นแค่สิบสี่นะครับก็มาลองดูกันว่าจะไหวไหมนะครับ โอเคครับผมลองมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ หนักเอาเรื่องเลยครับ
ท่าที่สามแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผมท่านี้นะครับจะเป็นการเล่นกล้ามเนื้ออกกลางนะครับผมหรือว่าเล่นทั้งใบก็ได้นะครับนั่นก็คือ ท่าเล่น bench press นั่นเองนะครับผมก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ ครบนะครับผม ต่อมานะครับคือท่าที่สี่นะครับผมท่าที่สี่นี้นะครับก็คือท่าเล่น อกกลางด้านในนั่นเองนะครับผมเล่นอกบนเลยนะครับแค่เรานอนลงไปแล้วก็ดันแบบนี้ นะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมครบนะครับ เรามากันถึงท่าที่ห้าแล้วนะครับ ท่าที่ห้านี้นะครับก็คือเราจะใช้ resistance band นะครับผมหรือยางยืดออกกำลังกายในการช่วยนะครับคือเราจะเล่นอกล่างนะส่วนนี้ นะครับผม โอเคสตาร์ทกันเลยนะฮะ ประมาณสิบห้าที โอเคนะผมครบนะครับ
โอเคครับเรามาต่อในอีกข้างหนึ่งเลยนะครับเล่นให้ครบทั้งสองข้างนะครับผม
โอเคนะครับผมก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับหนึ่งวันนะครับผมสำหรับออกกำลังกายเนาะนะครับนี่ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ที่เราเริ่มออกนะครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นสัปดาห์แรกแห่งการปรับตัวนั่นเองนะครับก็อาจจะมีอาการเหนื่อยบ้างนะครับเพราะว่าแรงยังไม่มานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราออกไปเรื่อยๆจนสักระยะหนึ่งเนี่ยร่างกายเราจะเคยชินแล้วมันก็จะไม่หนักแล้วนะครับมันก็จะง่ายกว่าครั้งแรกที่เราเคยออกนะครับ
ครับผมครั้งนี้นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงนะครับผม
นะครับนี่ก็เป็นหุ่นของเราตอนออกเสร็จนั่นเอง นะครับผม
โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เนาะนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์ครับ
กด
subscribe ครับ
กด
กระดิ่งครับ
กด
แชร์ให้กันด้วยนะครับก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกคนติดตามคลิปนี้ไปนานๆนะครับเพราะเราจะออกกำลังกายไปเรื่อยๆจนว่าเราหุ่นดีให้รับชมนะครับผม
ครับผมจะพยายามนะครับผมส่งใครพยายามแล้วก็สู้ไปพร้อมกัน
บ๊ายบาย
บาย
เราตัวเล็กนิดหน่อยครับผู้ชม
หนึ่งสองสาม